สวัสดีครับ สวัสดีครับผมดร.วิรัตน์ สนจันทร์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำท่าทางการออกกำลังกายสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็วันนี้ผมมีผู้ช่วยมา1คนนะครับก็คือโจ้นะครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมนายธนัทบันเทิงสุขนะครับเป็นนิสิตปี 3นะครับของคณะวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬาครับ
ท่าแรกที่จะให้แนะนำวันนี้ก็คือท่าการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาครับ ก็อุปกรณ์ก็มีเก้าอี้1ตัวนะครับแล้วก็นั่งที่เก้าอี้นะครับแล้วก็ยืนขึ้นนะครับจริงๆก็คือมาจากท่าสควอตนั่นเองก็เริ่มจากท่านั่งนะครับแล้วก็มือประสานที่หน้าอกแล้วก็ ดันตัวขึ้นนะครับ แล้วก็นั่งลงไปเหมือนเดิมนะครับท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกนี่คือท่าที่1นะครับท่าสควอตจากการนั่งเก้าอี้นะครับ ครับท่าที่2นะครับจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อสะโพกนะครับก็เรียกว่าท่า adduction นะครับ ก็ยืน มือเท้าเก้าอี้ไว้นะครับแล้วก็เตะขาออกไปด้านข้างนะครับช้าๆนะครับขึ้นให้ได้สูงที่สุดนะครับแล้วก็ลงมาช้าๆอยู่ที่เดิมนะครับ ขึ้นลงช้าๆนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อ มีการทำงานอย่างเต็มที่นะครับครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าเล็กลังนะครับก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาและก็กล้ามเนื้อสะโพก ก็ยืนนะครับแยกเท้านำเท้าตามนะครับมีเท้านำเท้าตามปลายเท้าหันไปทางเดียวกันนะครับ เปิดส้นเท้า ของขาหลังขึ้นนะครับมือเท้าเอวนะครับแล้วก็ยุบตัวลงตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับข้อสำคัญคือเข่าพยายามไม่ให้เลยปลายเท้านะครับ ทุกท่าที่ผมอธิบายมานะครับก็จะใช้การฝึกจำนวน 20 ครั้งนะครับต่อ1เซตนะครับแล้วก็ฝึกให้ได้2เซตเป็นอย่างน้อยนะครับต่อไปจะเป็นการออกกำลังกายร่างกายส่วนบนบ้าง ท่าแรกนะครับก็คือท่า shoulder press นะครับก็คือการดัน ขวดน้ำนะครับเรามีอุปกรณ์ก็คือขวดน้ำนะครับ2ขวดนะครับแล้วก็ดันขึ้นเหนือศีรษะแล้วก็ยุบศอกลงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับแบบนี้นะครับท่านี้ก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังเล็กน้อยนะครับครับท่าต่อไปก็จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วก็กล้ามเนื้อหลังแขนนะครับคือท่าดันพื้นนั่นเองนะครับ ท่าเริ่มนะครับก็คือนอนคว่ำนะครับนอนคว่ำลงไปนะครับ ใช้มือทั้งสองข้างนะครับวางไว้ข้างลำตัวแล้วก็ดันตัวขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าจุดหมุนเราใช้หัวเข่านะครับเนื่องจากว่า จะเป็นการใช้แรงนะครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นการออกกำลังกายถ้าทำแบบนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับแต่ถ้าทำแบบเกร็งไว้ก็ทำได้เช่นกันนะครับยุบตัวลงแล้วก็เกร็งค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีนะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเก่งขึ้นนะครับก็เปลี่ยนจุดหมุนจากหัวเข่านะครับเป็นปลายเท้านะครับยกตัวขึ้นนะครับแล้วก็ยุบตัวลงทั้งตัวนะครับแบบนี้ค้างไว้ก็ได้นะครับ 10-15 วิเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าอกแล้วก็กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังแล้วก็ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่นิดหน่อย ครับท่าต่อไปจะเป็นการฝึกบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับชื่อท่าว่า planking ครับก็คือนอนคว่ำนะครับ ครับ ท่านี้ก็จะใช้ ท่อนแขนส่วนปลายนะครับเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับเริ่มจากลำตัวตรงนะครับแล้วก็ยกเข่าขึ้นนะครับก็อันนี้จะเป็นการเกร็งค้างเพราะฉะนั้นก็จะแข่งกับเวลาก็คือตั้งเวลาไว้ที่15วินาที จนถึง30วินาทีนะครับก็สามารถที่จะบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้ามเนื้อหน้าท้องได้เป็นอย่างดีครับเราก็สามารถที่จะทำให้ยากขึ้นได้โดยการที่ ยกเท้าออกไปแตะด้านนอกนะครับแล้วก็ยกเท้าข้างซ้ายสลับกันแล้วก็เอามาแตะนะครับแล้วก็ยกแขนขึ้นข้างหนึ่งทรงตัวได้ยากขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแขนนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือลำตัวต้องพยายามตั้งตรงไว้ตลอดเวลานะครับ ครับท่าต่อไปก็ยังเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ ก็เป็นท่านั่งเป็นคล้ายๆรูปตัว V นะครับถ้าเริ่มนะครับก็นั่งชันเข่าแล้วก็เอามือทั้งสองข้างกอดหน้าอกไว้นะครับแบบนี้นะครับประสานที่หน้าอกแล้วก็ทิ้งตัวไปด้านหลังนะครับจะรู้สึกตึงนะครับแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับพอรู้สึกตึงปุ๊บก็ค้างไว้ตรงนี้อันนี้เป็นท่าเบสิกนะครับเริ่มต้นก็จะไม่หนักมากแต่ถ้าเก่งขึ้นแล้วนะครับมือเราก็จะเปลี่ยนนะครับก็จะเอาไปแตะที่บริเวณหลังใบหูแล้วก็กางศอกออกนะครับทิ้งตัวเหมือนเดิม15วินาทีจนถึง30วินาทีไม่ทรมานเหมือนกับการซิทอัพนะครับแต่ว่าได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับครับต่อไปก็ยังเป็นท่าการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับชื่อท่าว่า knee up นะครับ ก็เริ่มโดยยืนนะครับมือจับที่เก้าอี้ครับยกเข่าขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับวิธีการทำคือทำทีละข้างก็ได้นะครับหรือจะทำสลับกันซ้ายขวาก็ได้นะครับซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะทำแบบบิดตัวด้วยก็ได้นะครับ ท่านี้ก็จะพัฒนากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ